สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวนเจ้าของบ่งามปานนี้เนาะ ต้องไปหาย่างสวนคนอื่นจ้า เอาสวนดอกไม้มาฝากจ้า ตอนนี้นะ ดอกไม้มันกำลังฟื้นจากอากาศหนาวค่ะเพื่อนๆ มันกำลังสิเฮ็ดดอกตูมๆ นะจ๊ะ มันเลยมีแต่ใบเขียวๆ นะจ๊ะ อันนี้ก็บานอยู่นี่ มันก็เป็นคล้ายๆ ว่าดอกหญ้านั่นล่ะจ้ะ แต่ว่ามันเป็นสีชมพูม่วงอ่อนเนาะ งามๆ มาตามพิรดามาจ้า พุ้นน่ะ แอคท่านั่งเบิ่ง แล้วก็ย่างไปย่างมาเป็นดาราพุ้นเด้หั่นนะ จั่งซี้ล่ะ อย่าถือสาพิรดาเด้อจ้ะ เอาดอกไม้งามๆ มาให้เบิ่งจ้า เบิ่งแหน่ ดอกอีหยังมีสีสัน สีชมพูแหน่ เหลืองแหน่ ม่วงแหน่ ส้มแหน่ มักแท้ดอกเพิ่นน่ะนะ มักถ่ายภาพมาให้เพื่อนๆ เบิ่งจ้า งามเนาะจ้ะเนาะ จักดอกอีหยังน่ะ เบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อ ดอกไม้ทุกชนิดมันจะมีชื่อของเขานั่นแหละค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าพิรดาไม่รู้จักชื่อเขาเนาะ มาชมความสวยงามแล้วก็บรรยากาศดีปลอดโปร่งค่ะวันนี้น่ะ มาเดินป่านำกันเด้อจ้ะเด้อ มาหาเบิ่งดอกไม้นั่นล่ะ แต่ว่าดอกไม้ยังบ่ขึ้นจ้า ขึ้นบางชนิดเนาะ ชนิดงามๆ มันก็ยังบ่มาจ้ะเพื่อนๆ
ชุดวิกตอเรีย
สวนนี้เขาจะเรียกว่า RHS Garden นะคะ
Green like a
มันก็จะกว้างใหญ่มากเลยล่ะ มองไปเหมือนทุ่งกว้างเลยนะคะ เขาจัดสวนได้สวยเลย แต่ว่าตรงนี้พิรดาจะถ่ายวิวไกลๆ ให้ดูค่ะ ตรงสวนแท้ๆ จริงๆ แล้วดอกไม้ก็ยังไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ของฤดูร้อนยังไม่มาค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งผลิใบแล้วก็ดอกตูมกำลังจะมาจ้า ก็เดินชมเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศงามๆ นำกันเด้อจ้ะเด้อ อ่อนซ้อนบรรยากาศจ้ะ ก็เลยถ่ายมาให้หมู่เบิ่งนำจ้า
ดอกไม้เนาะจ้ะ สีชมพูแหม แต่ว่ามันมีผึ้งหลายเด้อจ้ะเด้อ ในนี่น่ะนะ โอ้ย เพิ่นจะไปเฮ็ดน้ำหวานเนาะจ้ะเนาะ ระวังผึ้งนะลูก ผึ้งต่อยเธอเด้อ Too much bees. ชมธรรมชาติสวยงามค่ะ อากาศร้อนจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ รู้สึกร้อนขึ้นมานิดนึง Feel warm walk down there. บ้านทรงอังกฤษจ้า สวยงามจ้ะเพื่อนๆ จ้า นะ ลูกสาวนั่งอยู่ไกลพุ้นนะ บ่มาย่างนำแม่เด้ นั่งอยู่ไกลพุ้นนะ หั่นนะ มาเดินเล่นในสวนจ้า ตอนนี้ดอกไม้ก็กำลังจะออกใบเขียวๆ ค่ะเพื่อนๆ มันยังไม่มีดอกเลยจ้ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ต้อง enjoy อากาศนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่แน่นอน ฝนอาจจะตก มันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้นะคะ อยู่ยุโรปค่ะ ดอกไม้สวยงามค่ะเพื่อนๆ มันก็ยังไม่เยอะค่ะ ส่วนมากก็กำลังจะแตกใบนะคะ มาหาซื้อดอกไม้จ้ะเพื่อนๆ มีแต่ดอกไม้งามๆ เลยนี่ ดอกอีหยังนี่จ้ะ นี่เลยชื่อมันนะ ดอกนี่จ้ะ นี่นะ
It is.
เนาะ
Yeah.
It's bigger. It's like a daisy.
Yeah, that one there, white one.
Yeah, it's same type of flower.
These are nice. Look, very
มันมีจุดๆ นี่นะ You get that one then, darling. นี่น้ำหอมจ้ะ
Men's perfume, that is. Oh yeah, that one. We need that at work.
หาดูของสวยงามจ้ะเพื่อนๆ มีแต่แนวหอมๆ ด้วยนะ สิ่งที่หอมๆ สวยๆ อยู่ในบ้านเรา โอ้ย ต้นเงินก็ได้ต้นเลย เอ้า ลูกสาวหาของเล่นแล้วบัดนี้ หาของเล่นนะคะ แมวเหมียวก็มี อีหยังนะ
Oh my God, why is that so cute?
Vic, that is grasshopper. Can you pick him up, darling? Grasshopper.
Do you know how much
แมงโพงม้านะ
Do you know how much it is?
แมงโพงม้าจักบาท 29 ปอนด์ แมงโพงม้า ป๊าด 1,000 กว่าบาท
I like this one, but I would have
1,500
different colour.
กระต่ายสีเขียวนะ
I like this one, but different colour.
โอ้ ไผสิซื้อแมงโพงม้านะนะ พวกนี้ ตาโลๆ ซั่น หาของเล่นปันเด็กน้อยนั่นนะ ไป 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 ไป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 